เข้าไปทำไม เข้ารูแล้วมาอยู่ในนี้ เป็นไง เขาดาวไม่ตกใจกลัวมึงหนีจริงๆเลย กลัวตื่น ล่ามโซ่ก็ไม่ได้ร้อง ไอ้ห่านี่ สองตัวนี้กันนี่ <laughs> มันก็อยู่ด้วยกันได้นะ มันเห็นกันทุกวันเนาะ แรกๆก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวหลังปีใหม่พาไปฉีดยาเด้อ กลัวเป็นไข้หัดไข้หวัดอะไร <laughs> ลูกสาว ยังมีลูกสาวนะนี่ ลูกสาวเป็นหมาฮะ ลูกชายเป็นคน ไหม เป็นไหมลูกสาวเป็นไหม อย่าดื้อดิ โตแล้วนี่จะเต็มกล่องแล้ว แพ็คส่งได้เลยนะนี่ เอาไหม นี่แล้วแพ็คส่งอย่างนี้เลยนี่ แพ็ค <laughs> กลัว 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 นอนเถอะ ไม่ส่งของแล้ว เอาผ้าอีกไหมล่ะ นะ ตัวสองตัวนี้ก็กินข้าวดี จะเที่ยงคืนดึกดื่น สว่างมืดยังไงก็กินข้าวอ้วน เขาแมว หน้ามันเหมือนเขาแมวจริงๆเลย กินข้าวไป ไอ้นั่นโดนกัดมา ติ๊งเนิร์ด กินข้าว เลี้ยงมันแล้วก็อย่างนี้แหละ รักมันเด็ก สองหมากับหนึ่งแมว สองแมวกับหนึ่งหมา <laughs> ใช่ สองหมาหนึ่งแมว มันอยู่ด้วยกัน หมาถ้าได้มาเป็นคู่มันก็ดีอะ แต่ว่ามันไม่มีตัวที่ดูแล้วถูกชะตาเนาะ บางทีเราจะไปรับมาเลี้ยงมันก็ดูแล้วมัน เอ้ย มันสะดุดนะ อาจจะไม่สวยในสายตาคนอื่นเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นเรา เราถูกชะตามันนะ ก็เหมือนคนนั่นแหละ <laughs> ถูกชะตาใครไม่ถูกชะตาใคร ถูกชะตามัน ถึงมันจะดื้อ รักมันเนาะ